ลิซ่าลุ้นทุบสถิติสาขารางวัล Best K-pop อีกครั้ง บนเวที VMA ปี 2025 จากเพลง Born Again นับว่าเป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลที่หลายคนต่างพากันลุ้น และรอคอยผลกันอยู่ในขณะนี้ค่ะสำหรับผลงานการประกาศรางวัล MTV Video Music Award ปี 2025 หรือ VMA ปี 2025 ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติที่นำเสนอโดย MTV เพื่อเป็นเกียรติแก่มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งล่าสุดก็ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเพลงทั่วโลกอีกครั้ง กับการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลอย่างเป็นทางการ โดยมีชื่อของน้องลิซ่าไอดอลสาวสัญชาติไทยสมาชิกวง Blackpink ได้เข้าชิงสาขารางวัล Best K-pop จากมิวสิกวิดีโอเพลง Born Again ค่ะ โดยสำหรับเพลง Born Again เป็นซิงเกิลจากอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของน้องลิซ่าที่มีชื่อว่า Alter Ego ซึ่งหมายถึงตัวตนอีกด้านหนึ่ง เพลงนี้เป็นแนวป๊อปที่ผสมผสานระหว่างดิสโก้และอิเล็กทรอนิกส์ป๊อป โดยมีการร่วมงานกันของ 3 ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ได้แก่น้องลิซ่า โดจาเคท และเรย์ ซึ่งทุกคนมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงด้วยค่ะ ส่วนมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กำกับโดยบาเดียซีโนและมีความน่าสนใจอย่างมาก โดยน้องลิซ่าได้อธิบายในอินสตาแกรมว่าวิดีโอนี้เป็นการยกย่องผู้หญิงที่ทรงพลังในประวัติศาสตร์ และผู้หญิงทุกคน ซึ่งในวิดีโอมีการแบ่งออกเป็นหลายส่วน แต่ละส่วนจะนำเสนอภาพลักษณ์ที่หลากหลายของผู้หญิง เช่นชุดยุคกลาง นักรบหญิงสวมเกราะ หรือแม้กระทั่งการเปรียบผู้หญิงกับอีฟในสวนอีเดน และน้องลิซ่าถือเป็นศิลปินที่สร้างประวัติศาสตร์บนเวที VMA มาแล้วอย่างต่อเนื่อง โดยเธอเคยคว้ารางวัล Best K-pop มาแล้วถึง 2 ครั้ง ในปี 2022 จากเพลง Lalisa และในปี 2024 จากเพลง Rockstar ซึ่งทำให้เธอเป็นศิลปินเดี่ยวจากวง K-pop คนแรกและคนเดียว ที่สามารถได้รับรางวัลนี้ถึง 2 ครั้งค่ะ และการเข้าชิงในครั้งนี้จึงทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างลุ้นว่าน้องลิซ่าจะสามารถสร้างสถิติใหม่ ด้วยการคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่ 3 ได้หรือไม่ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าคว้ารางวัล Best K-pop ในปี 2025 และสร้างสถิติใหม่อีกครั้งค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ